คุณคิดว่าคุณจะใช้เวลานานไหมในการซ่อมรูป
ผมต้องไปดูรูปก่อนนะครับ ถึงจะรู้ว่าใช้เวลานานเท่าไหร่
ภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องใหม่ของไทยกับภาพหวาดผลงานผู้กำกับสุรพงษ์เพลินแสง หลังจากที่ปล่อยตัวอย่างภาพยนตร์ชวนขนหัวลุก ให้เราได้ติดตามกันไปแล้ว นับว่าเป็นภาพยนตร์ที่น่าจับตามองอีกเรื่องในปีนี้ จากการร่วมทุนสร้างถึง สี่ ประเทศด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเกาหลี สิงคโปร์ ไต้หวัน และประเทศไทย ซึ่งเป็นผลงานล่าสุดของค่าย CJ Major เรียกได้ว่าเตรียมพบกับความระทึกกันตั้งแต่ต้นปี ไม่เพียงแค่แค่ตัวอย่างที่น่าสนใจเท่านั้น เพราะหนังเรื่องนี้ยังได้นักแสดงมากความสามารถอย่างนิชคุณ และแพต ชญานิษฐ์ซึ่งทั้งคู่จะมาพลิกบทบาทและ character ให้เราได้เห็นอีกแง่มุมของการแสดง อีกทั้งยังเผยให้เห็นถึงเคมีที่เข้ากันของทั้งคู่ โดยนิชคุณต้องมารับบทเป็นทิม ศิลปินหนุ่มนักซ่อมภาพที่มารับงานซ่อมบูรณภาพวาดที่เป็นมรดกจากจิตรกรผู้เป็นพ่อของลุจา ซึ่งรับบทโดยแพต ชญานิษฐ์การโคจรมาพบกันโดยมีภาพวาดปริศนาเป็นสื่อกลาง ที่ทำให้ทั้งคู่ต้องพบกับสิ่งซ่อนเร้นบางอย่างภายใต้ภาพวาดนี้ สำหรับงานนี้แพต ชญานิษฐ์เรียกได้ว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่ไม่มีเครื่องสำอางบนใบหน้าเลย แถมไม่มีวันไหนที่ไม่เจ็บตัว เรื่องนี้ location ทั้งโหดและหิน แต่เพื่อให้ได้ภาพที่สวยงามและสมจริง สู่สายตาผู้ชมจึงไม่มีใครหวั่นเลยสำหรับตัวหนังจะพาทุกคนไปติดตามเรื่องราวของลุจาหญิงสาวที่ได้รับคอลเลกชันภาพเก่าแก่จากจิตรกรผู้เป็นพ่อ เธอจึงจ้างวานทีมศิลปินหนุ่มนักซ่อมภาพให้มาซ่อมภาพเหล่านั้นเพื่อนำไปขายต่อ และนำเงินมารักษาดวงตาของราเชล ซึ่งเป็นลูกสาวของเธอให้ทันเวลา แต่ดูเหมือนว่าภาพวาดเก่าแก่เหล่านั้นจะมีอาถรรพ์ซ่อนอยู่ทำให้รุจาและทีมต้องเผชิญหน้ากับเรื่องราวประหลาดสำหรับใครที่ชอบภาพยนตร์สยองขวัญแนวไม่ซ้ำใครก็ขอแนะนำเลยครับ ซึ่งเชื่อว่าจะทำให้ทุกคนได้รับประสบการณ์ความสยองแบบเต็มๆอย่างแน่นอน ร่วมกันค้นหาความจริงของภาพวาดอาถรรพ์ไปกับนิชคุณและแพทได้ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบอกว่าขอขอบคุณและสวัสดีครับ
ถ้าเราทำเป็นมองไม่เห็น มันจะทำอะไรเราไม่ได้